เอาเลยครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมนาย Accelerater นะครับ และก็อยู่กับเกม Five Nights at Freddy's 2 Demo นะครับ ที่เป็น Demo ก็เพราะว่าผมโหลดมาจากโทรศัพท์นะครับ ตอนนี้ผมเล่นในโทรศัพท์อยู่ก็นะ เราก็จะมาเริ่มเล่นกันเลยนะครับผม ตอนนี้ผมแค่ลองเล่นเกมในโทรศัพท์ดูเฉยๆ ก็ดูกันหน่อยแล้วกันนะครับ การ Reopening คืออะไร ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงคืนแล้วนะครับในคืนแรก เราก็จะมาดูกันนะฮะ Touch here to use your flashlight โอเค ก็ได้ก็ได้ อันนี้ผมเล่นในโทรศัพท์นะ get นะ ทำไมผมรู้สึกว่ามัน
Hello?
Hello
Hello, hello?
Hello
Hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
ทำไมหน้าจอนี้ไม่ ออกไปสักทีวะ อ๋อเราดูหน้าจอได้
I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path.
แต่ว่ามันมี touch here อ๋อ หมายถึง touch ตรง นี้เข้าใจแล้ว โอ้น่ากลัวว่ะ ถ้าผม touch ไปเยอะๆนี่
Now, I want you to forget anything you may have heard
เอ้ยเราต้องหาคนนั้นก่อนว่าเข้ามาอ๋ออยู่สามคนอยู่ ครบอยู่
about the old location.
โอเค เราต้อง ระวังไอ้ตัวนี้ด้วย Balloon Boy
Some people still have a somewhat negative impression of the company.
นะครับ เราต้องระวังตัวนี้เหมือนกัน
That old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you,
ถ้า ไอ้กล่อง เสียงมัน กล่อง เสียงมันพังหรือว่ามันไม่
Fazbear Entertainment is committed to family fun and, above all, safety.
ร้องเพลงต่อ เราก็จะตายทันทีเลยนะผมบอก เลย
They've spent a small fortune on these new animatronics.
โอเคตรงนี้ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
Facial recognition,
โอเค สีแดงคือ
advanced mobility.
อ๋อใส่หน้ากากเข้าใจแล้ว
They even let them walk around during the day.
เฮ้ยเดี๋ยวเสียงอะไรตกใจหมด
Isn't that neat?
โอเค เหลือสามตัวอยู่
<clears throat> But most importantly, they're all tied into some kind of criminal database so they can detect a predator a mile away.
Balloon Boy Balloon Boy อยู่ไหนโอเคอยู่นี่ครับ ผมรู้สึกว่าเสียง ตรงนี้มันดัง
Heck, we should be paying them to guard you.
ผมปิดเสียงมันก่อนแล้วกัน มันเสียงดัง
Now that being
โอเค ไม่มีอะไรนะ โอเค โอเคนะ ทุกอย่างโอเคอยู่ นะ นะจ๊ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก เจสันกลัว ฉันก็กลัวเหมือนกันนายอยู่เป็นเพื่อนฉันก่อนนะ ได้เลยเจสันจะอยู่เป็นเพื่อนกับสตีฟเอง เออสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าไม่มีอะไรนะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า โอ้ผมกดผิด ไม่เอาผมกลัวเสียงนี้ น่ากลัวกันว่าเสียงนี้เนี่ย บ้าคืนแรกมันใครบอกว่าคืนแรกน่ากลัววะโคตรน่ากลัวเลย เกมนี้ยังไงก็น่ากลัวผมกลัวมันออกมาจัง คิดโค้ด ไม่มีอะไร ยังไม่หายไป แต่วันนี้มันเพิ่งตี 1เองเราต้อง รอเวลาไปเรื่อยๆโอเคยังไม่หายไปนะ โอเคไม่มีเราต้องระวังท่อนี้มากเพราะอุ้ย อุ้ยโอเคไอตัวหุ่นซากหุ่นที่ตายไปแล้วมันคืออะไรวะ มันคือบอนนี่เหรอ มันเป็นตัวม่วงๆเหมือนบอนนี่เลยอ่ะ ใช่ มันเป็นบอนนี่อ่ะ แต่ว่าไอตัวนี้ก็บอนนี่นี่หว่าตัวสีฟ้าๆผมรู้สึกว่าในภาคหนึ่งกับภาคสองมันค่อนข้างจะต่างกันเยอะอยู่นะ โห ผมกลัวมากเลยเวลาผมเปิดปิดกล้องอะถ้ามันโผล่มาทำไงเนี่ย โอเค ไม่มีอะไรโผล่มา ยัง ยัง โอเค Wire up box ทำไมอันนี้มันหมดช้าจัง โอเค เออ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 ไม่มีอะไรนะ อ้าเอ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ผมไม่สามารถเช็ค มีคนหายไป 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 มันเริ่มแล้วตี 2มันเริ่มแล้วท่านผู้ชม โอเค เราต้องเช็คตรงนี้ก่อน ไม่มีนะ ไม่มีนะ อยู่ไหนวะ ผมหามันไม่เจอ ถ้าผมกรี๊ดจะเป็นไรไหมเนี่ย ไม่ ผมจะไม่กรี๊ด ผมจะไม่กรี๊ด ผมบอกท่านผู้ชมเลย ผมจะไม่กรี๊ด อ้ายมันอยู่ไหนอะ มันอยู่ในนี้แน่เลย มันอยู่ในนี้แน่เลย อยู่ในนี้แน่เลย อยู่ไหนวะ เอ้าทำไมผมหามันไม่เจอวะ ไม่เอาอ่ะ ผมกลัวแล้ว ผมจะปิดเกมทิ้งแล้ว เออ ผมจะปิดเกม ผมจะปิดเกมทิ้ง <laughs> ไม่เอาอ่ะ เออ เออ มันหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ ไอตัวหนึ่งมันหายไปอ่ะ เออ ไม่มีนะ เฮ้ย เดี๋ยว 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 เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยว โอ้โห ชัดแจ๋ว ชัดแจ๋ว ปิดแม่ง ผม โอ้ย มันต้องมีอะไรโผล่มาเนี่ย wind up box ก่อน wind up ก่อน wind up ก่อน โอเค ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรนะ ตอนนี้ผมหน้าจอหนีไกลมาก ไม่มีนะ ไม่มีนะ เราต้องใส่หน้ากากนี้ไปเรื่อยๆ เพราะฉันกลัวมาก ฉันกลัวมากค่ะ ฉันกลัวมากค่ะตอนนี้ มันอยู่ไหนวะ มันยังอยู่อยู่เลยอะ ทำไงมันถึงจะออกไปวะ ถ้ามันโผล่มาทำไงอะอ้ายไม่โผล่มานะ ไม่โผล่มานะ ไม่โผล่มานะ ที่รักจ๋า เธอรักฉันไหม ฉันกลัวเธอนะ อย่าออกมาเลยนะ โอเค ไม่มีมั้ง ไม่มีแล้วมั้ง ทำไมมันไม่ไปสักทีวะ ถ้ามัน ผมไม่รู้วิธีจัดการมันน่ะ ผมเพิ่งเคยเล่นภาค2อ่ะ ทำไงดีอ่ะ ใจดีสู้เสือเข้าไว้ ใจดีสู้เสือเข้าไว้ ใส่หน้ากาก ใส่หน้ากากแล้วปิดตาไปเลย จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น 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 จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับแกหรอก โอเค ไม่มีนะ ไม่มีนะ จริงนะ กลับมายัง หายไปหมดเลย ตอนนี้เหลือตัวเดียว เวรแล้ว ชิก้าไปไหน Where is ชิก้า ชิก้าอยู่นี่ บอนนี่ล่ะ บอนนี่อยู่นี่ โอเค ค่อยยังชั่วหน่อย ใจเย็นเขาใจเย็นขึ้นเยอะเลย เอ้ย กดผิด อ้าย กดยังไงวะเนี่ย โอเค โอเค wind up wind up box เราต้องหมุนในเครื่องเล่นดนตรีนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเครื่องเล่นดนตรีนี้หยุด มันก็จะหยุดชีวิตเราไปด้วยเลย <laughs> ผมบอกเลยนะครับ ใจเย็นนะยงนะ โอเคนะ ยงใจเย็นนะยง เราต้องสำรวจไอ้กล่องตรงนี้เรื่อยๆนะฮะ Balloon Boy ล่ะ ยังอยู่อยู่ Balloon Boy นี่น่ากลัวเหมือนกันนะผมบอกเลย ตอนนี้มีชิก้าแต่ว่าบอนนี่หายไป บอนนี่หายไป บอนนี่อยู่ไหนวะ หรือผมมองไม่เห็นเอง ผมมองไม่เห็นเองเหรอ ไม่หรอก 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 มันหายไปไหนวะ ผมปิดแล้ว โอ้โห ไม่มี ไม่มีนะ โอเค โอเค ตีสี่แล้ว ตีสี่แล้ว เรากำลังจะเป็นไทยแล้ว เรากำลังจะเป็นไทยแล้วท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมจ๋า ไม่มีใครคุยกับผมเลยอ่ะ ตอบหน่อยสิ ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อย ว่าเธอคิดถึงใคร นะฮะ โอ้ตี 5แล้วตี 5แล้ว อย่าตาย ห้ามตายเด็ดขาด ห้ามตาย ห้ามตาย โอเค เจสันไม่กลัวหรอก ตอนนี้เจสันมาเล่นแทนสตีฟแล้ว เจสันไม่กลัวแล้วนะ เจสันบอกไว้เลย ตอนนี้หาใครไม่เจอสักคน มันน่าจะโผล่มาทั้งสองตัวเลยนะเนี่ย บ้าเอ้ย โอเค ว้าว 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 ห้ามโผล่มาเด็ดขาด ห้าม เราต้องหมุนตัวนี้ก่อนอย่าโผล่มา แก เอาอะไรมาให้ฉัน อ๋อ มันพยายามจะเอาเค้กมาให้เรา ซึ่งเราก็รับไว้หน่อยดีไหม เออเจสันไปรับมาให้หน่อยสิ ไม่เอาเจสันกลัวตัวนี้ เจสันไม่ชอบ เจสันไม่เอา เฮ้ย นายกลัวเหรอ นายบอกว่านายไม่กลัวไม่ใช่เหรอ เจสันไม่ชอบตัวนี้นี่นะทำไงได้ มันถืออะไรมาก็ไม่รู้ เราจะส่องมันไปเรื่อยๆนะครับผมบอกเลย เราไม่สนอะไรแล้วเราจะส่องมันไปเรื่อยๆ ทำไมคืนแรกมันน่ากลัวขนาดนี้วะเนี่ย ไม่เอา ไม่เอานะครับท่านผู้ชม ไม่เอา ห้ามโผล่มา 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 กลับไปสิวะ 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 ใส่หน้ากากแม่งเลย <sighs> รู้สึกดีขึ้นเยอะ โอ้ หายใจแรงขึ้นเยอะเลย อ้าว ลืม warm up box เวแล้วไง เวแล้ว เย้ เข้าเป็นไฟแล้ว เย้ นะฮะ หัวใจจะวาย เล่นเกมผีแล้วหัวใจจะวาย อ้าว จบแล้วเหรอ ดีใจ โอ้ ไม่ใช่เสียใจจังเลย ไม่เล่นต่อให้ท่านผู้ชมดูเลย ก็เลยไม่มีภาค2เลยนะฮะ โอ้ย เสียใจมากเลยนะฮะ งั้นเอาเป็นว่าสำหรับเกมนี้ผมขอจบการ part นี้เจอกัน part ก่อนนะครับ สวัสดีครับ เราจะไม่เล่นเกมผีอีกต่อไปแล้ว bye bye น่ากลัว